ร่างใหม่ของแสงโสมที่องค์พญานาคราชได้ชุบชีวิตขึ้นมาครับท่านผู้ชม
ก็ไฟดงดงเฮ้ยพี่บอกใครก็รู้นะก็ไฟดงดงเฮ้ยพี่บอกต้นหัวเรื่องหูยเยอะเยอะเออใจกูจัง เอาตะพอโอ้ยข้างก่อนเอาตะพอโอ้ยข้างก่อนแล้วกูได้ดูได้เยอะเยอะโอ้ยโอ้ยยังไม่เจ้า ขอเสียงหน่อย มันซื่นใจจริงๆเลยนะ
และแล้วนางดำดงก็ออกหาเนื้อคู่
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ
ดูที่ว่าเธอจะพบเนื้อคู่ของเธอหรือไม่ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ ส่วนทางด้านนางแอนจี้กำลังมุ่งหน้าหาพานทอง เขาจะเจอจะพบพานทองหรือไม่
พานทอง พานทองเธออยู่ไหนจ้าพานทองจ๋า
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป เอา เอ ระหว่างทาง นางดำดง ได้มาพบกับนางเอนจี้
พานทองจ๋า พานทอง
เฮ้ย
พานทองจ๋าพานทอง พานทอง
หนูมาเจอใคร นี่หนูยังไม่ได้ฟังเสียงเลยหนูก็รู้ว่ามันเป็นนี่กระเทยควาย หนูพูดจริงนะ
ใช่เนี่ยพวกมึงเยอะมึงพูดได้ ทีมงานเนี่ยเชียร์มึงหมดเลย
ก็ใช่ไง
กูก็ไม่ได้เถียงอะไรนี่
ก็ไม่ต้องเถียงไง
แต่มึงอย่าไปพูดในถิ่นกูนะแถว
ทำไม
สุขุมวิท11นะมึงโดนกูนะ กูบอกเลยนะ
ไอ้บ้าหมา
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ไม่ต้องสวัสดีอ่ะ
ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงมาเดินกลางป่ากลางเขาคนเดียว
ไม่กลัว
คุณไม่กลัวอะไรเลยเหรอครับ
ไม่กลัวทั้งนั้นอ่ะคนเยอะ
ที่ คนเยอะ
ใช่
ครับผมแต่ว่า ไม่ทราบว่าคุณมีสามีมีลูกหรือยังครับ
ตบหน้าตบหน้า เห็นคนเดียวก็มาคนเดียวดิ ก็มาเห็นคนอื่นว่ามีแฟนทั้งหมดเลยไง
ไม่ผมก็ถามดูก่อนไงเผื่อแบบว่าผมสนใจ
ไม่ต้องถามไม่ต้องถามเพื่อ
ก็ผมอยากจะจีบคุณไง ผมอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้น แต่ว่าเราคุยกันมาพักแล้วคุณผู้หญิง ผมยังไม่รู้จักชื่อคุณเลยคุณมีชื่ออะไรครับคุณดำดง
หนูไม่ชื่อว่าอะไรนะ นั่นเห็นไหม เอาอีกสักรอบนึงนะหนูมีชื่อว่า นั่นเห็นไหม
มึงผสมอะไรให้เขากินวะเนี่ย
ยาสั่ง
โอ้ไสยศาสตร์ซะด้วยคุณดำดงครับผมพูดตามตรงนะครับผมเจอ
อย่ามายุ่งได้ไหมรำคาญวะ
ก็กลางป่ากลางเขาแล้วอยู่กันสองต่อสองคุณจะรังเกียจอะไรผมแล้วครับผมรู้สึกว่าผมเห็นข้างหลังคุณถูกชะตาเหลือเกิน
ไม่
ผมอยากจะเห็นข้างหน้าคุณจริงๆนะครับ หันมาได้ไหมคุณผู้หญิง
ไม่
ผมชอบคุณจริงนะครับ
อีบ้าจับแก้
คุณดำดง
ทำไม
อยากจะบอกว่าตัวคุณหอมมากเลยคุณใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรอะครับ
ถูก ทิพรส ลบ
มันฉีดยังไงเนี่ยไอ้ยี่ห้อเนี้ย
ไม่ได้ฉีดเขาใช้หยอกเอา
เยอะมากเราจะเค็มเป็นไตแล้วนะครับ แต่ว่าคุณครับ
ทำไมนักหนาคุณครับคุณแคทอยู่นี่เนี่ย
แล้ว เราคุยไปพักแล้วหันหน้ามามองหน้ากันได้ไหม
ไม่
ทำไมเป็นอะไรไปจะรังเกียจผมทำไมล่ะครับ
รำคาญ
จะรำคาญผมเรื่องอะไรผมอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้นนะคุณผู้หญิง
ไอ้
หันมาเลยครับ
จะดีดหน้าหัน
กูขัดเลยวะเนี่ยเฮ้ย
มันคันไหมเนี่ย
เริ่มคันแล้วแสดงว่านี่ไม่ใช่เนื้อคู่ของเธอ
ใช่อยู่
คุณครับหันหน้ามาได้ไหม
หนูไม่ชอบมันเลยวะ มันคันอะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูจะหันหน้าไปให้พี่ชมแต่ว่าพี่ต้องเป็นแบบว่าแลกไลน์กับหนูเลยนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับที่ตูดผมมีแล้ว
อันนี้ตูดแตกค่ะ ตูดพี่มันแตก
แล้วคุณรู้ได้ไง
หนูดูทุกวันเลย
คุณไปดูมันตรงไหนอะ
หนูแอบดูเวลาพี่แต่งตัวน่ะ ตูดพี่แตกจริงๆฝั่งขวาน่ะ
ตอน ขอบคุณครับที่โปรโมทให้เผื่อครีมตูดแตกจะได้เข้าก้นผม
เอาเลยเดี๋ยวจะนับเลย
ครับผม
1 ถึง 3พี่นับเป็นไหม
นับเป็นครับ
เอาเลย
ครับ
3
อ้าว
ไป ยกวิ่งเลย
หรือว่าไอ้คนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเธอเอ้ย เอาแล้วเอ้ยเฮ้ย โอ้โห เอานุ่นรับรางวัลก่อนโดนด้านนี้
ครับ
นะอย่าเล่นไวนักดิผมเติมหัวคิ้วไม่ทัน
ขอบคุณ
นะก็รู้ว่าผมนั่งแต่งตัวนู่น
เอาน้องเบลด้วยน้องเบลด้วยน้องเบลรับรางวัลด้วย
ครับ
น้องเบลรับรางวัลก่อนไป
ขอเวลานิดนึงครับ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มี
เรื่องถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวไว้ตอนเลิกเลยนะครับตอนนี้
นะดู ผู้หลักผู้ใหญ่มานั่งดูนะไม่ให้ผมจัดระเบียบสังคมเลยอ่ะ
ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
หลังก็ต้องแต่งเรียบร้อยอย่างนี้ไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับด้านรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วิ่งทำไม
ไม่ต้องมาตามกูเลยอีดอก
โอ้ยกูก็ไม่ได้อยากตามมึงหรอก
ครับ
กูก็ไม่อยากเจอมึงหรอก
คุณพี่ตา
ไอตัวขน
มึงนี่ตัวขน
ไรเพื่อน
ไปให้ไกลหน้าปะ
เกิดอะไรขึ้น
มานี่มึง ไปเดี๋ยวก่อนกูรู้จักคนแบบประเภทมึงด้วยเหรอ
จำเราไม่ได้เหรอ
มึงใครเนี่ย
คุณศรรามไง ฉันคุณศรรามเอง
อีเนี่ยมันตามไล่ปั้มกูมามึงจัดการให้กูหน่อยดิ
แหละ
ผู้หญิงคนนี้นะ
เออ
เดี๋ยวเราจะเป็นคนพิจารณาเอง
ได้มึงจัดการนะเดี๋ยวกูไปก่อนกูฝากด้วย
เธอมองอะไรเหรอ
มันทุเรศเนาะ ขนาดนั้นขนาดนี้ยังไม่มีอะไรตุงออกมาเลย
มันไม่ได้ไงมันน่าเกลียดไง
ไม่น่าเกลียดนะสินี่เขานั่งใกล้ๆเนี่ยแม่ขออภัยนะเดี๋ยวหนูให้มันจัดระเบียบก่อนไปทางซ้ายหน่อยไป
ซ้ายซ้าย
ซ้ายน่ะ
ซ้าย
ไม่ใช่ซ้าย
ก็ซ้ายแล้วเนี่ย
ใครมึงนะโกนไปทางซ้ายหน่อย ทุเรศทุลังลูกตาเขาหนูขออภัยนะของเพื่อนหนูมันอาจจะไม่เห็นด้วยตาเปล่า พี่มีกล้องจุลทรรศน์มาไหมคะ
กล้องจุลทรรศน์เขาไว้ส่องดูดาว
ส่องดูมึงนี่แน่
มีอะไรอยากจะบอกสั้นๆเลย
ว่า
เล็กนะน้องลูกสองนะจ๊ะ
อุ้ย นี่ไม่ต้องมาคุยกับมันละ นี่หมอช่วยทำ
เอาหมอช่วยทำคลอดไง
หมอช่วยมันทำลูกนะ
ไอ้โดมถามจริงๆเคย เจอการลุมกระทืบปะวะ มาลองเกี้ยวกันดีกว่า
เดี๋ยว เกี่ยว
เวทีกว้างๆนี้น่าเล่น เกี้ยวเพลงแขกเพลงแขก
เอาละเรียบร้อยกูล่วงตอนนี้แหละ
ฉันขอเกี้ยวเธอหน่อยนะ
ได้คุณมาเลย
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
ไปไกลๆเลยมึง
ดังเหมือนมีญาติน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาทีหา ใจซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้สิ่งที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่โปรดเถิดคนนี้ฉันมีรักมันอย่าลืมว่า
ไม่ได้พอเพลงของทงนาพี่มาลีท้อพาลีจุกท่าลีไม่ ไม่ไทยไม่ไทยมีดีดอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไทย
เฮ้ย
ปะปะปะ
เอาเหนื่อยนะนะ จะไปไหนจะลงข้างล่างเวทีอยู่แล้วเนี่ย
พูดถึงลิเกเราก็น่าจะมีเวทีสักประมาณนี้นะ
ตาย อุ้ย ก็ขออภัยนะครับพวกเราอาจจะ อ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปสักนิดหนึ่งมีงานทุกวันเลยกลางวันกลางคืนกลางวันกลางคืนเมื่อคืนกว่าจะได้นอนก็
ทำไม
6-7 โมงเช้าแล้วก็ตื่นมาเล่นกลางวันที่นี่ เนี่ยไม่หมดแรงกันเลยอ่ะท่านลองคิดดูแล้วกันว่าผมกินอะไรกันเข้าไป
มึงไปหาทำพูดไป
หยอกหยอกหยอก
น่าจะสีแดงหัวเชื้อ
อะไร เฮโลบอยเฮโลบอย
ลุก เออ
หันหน้ามาคุยกัน
นี่เพิ่งพูดกับกู
เธอ
เดี๋ยวถีบให้ง่ายๆด้วยเหนื่อยๆอยู่เนี่ย
หันหน้ามาคุยกันเร็ว
ว่ามันเหนื่อย
หันหน้ามาคุยกัน เฮ้ยมึงคิดว่ามึงกับกูนอนเล่นกันอยู่บ้านเหรอวะ มึงจะไปไหน ลูกกตีมั่วซั่วเลย หันหน้ามาคุยกันเดี๋ยวพี่จูบเลย
ไม่
นิดเดียว
เฮ้อ นี่
หันหน้ามานับ1 2 3ปุ๊บพี่จูบเลย
ได้เลย
นะ เป็นไรเหนื่อยอะ
โอ้เหนื่อยจริงพายดูเวทีนั่น
เอาละครับ
เร็วๆเดี๋ยวจองตั๋วชิงช้าสวรรค์ไว้มาไวด้วย
หนึ่ง
เอาแล้วครับ เอา เฮ้ เจ้าศรรามเห็นหน้านางดำดง ก็ต้องวิ่งหนีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ดูที่ว่าวันนี้ เธอจะพบเนื้อคู่ที่แท้จริงของเธอหรือไม่ เอา เฮ้ ทุกคนพยายามหนี
มา
เอาเฮ้
มีอะไร เจอพานทองหรือยัง
บาส ช่วยด้วย
เป็นไง
โอ้
เจอพานทองแล้วใช่ไหม
วิ่งไกลอะขอเวลาแป๊บนึงสิมันไม่เข้าที่อะ
ทำอะไรอ่ะ
จัดระเบียบ
เป็นไงลูก
พ่อฮะ
อ้าว
ลูก
มึงเป็นลูกเขาด้วยเหรอ
อ่ะผมเป็นลูกเขา
ลูกชาย
ลูกหนี้
โอ้โหสิ
ผลักให้ตกแคร่เลย
ขอได้ชาฝ่าบาทในระหว่างกลางทางไปตามหาพานทอง
ไม่เจอเหรอ
หลบหลบ
แต่เจอผู้หญิงสวยคนนี้ไล่ปั้มกระหม่อมฉันมาสวยหยาดฟ้ามาดินอย่างกับนางฟ้าเลยแต่จู่โจมกระหม่อม
จริงไหมคะ
เขาสวยแล้วจะไปหนีเขาทำไมล่ะเขาอาจจะมีธุระสำคัญก็ได้
มีคนจริตไงมาไล่
กระหม่อมไม่ชอบ
หรือว่าเขาอาจจะรู้จักเขา300ยอดก็ได้นะ
ปั้มของฉันมา
ให้ลองถามเขาดูฝ่าบาท
คุยเลย
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
ใช่คุณไหมครับที่รถระเบิดหน้างาน
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะอันนั้นพี่เต๋าค่ะ
ครับถ้างั้นรบกวนคุณหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
อย่ามาจับเราเลยค่ะเราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
คุณเอาหมาพุดเดิ้ลไปไว้บนหัวทำไมครับ
ไม่ใช่ของผมค่ะ
อ๋อครับ
เว้ย ผู้ชายคนนี้ปากกล้าจริงเราชอบนะ เดี๋ยวเราจะแอบดูคนทุกคนเงียบๆนะ ไม่ใช่ว่าเสียงดังนะทุกคนนะ ทุกคนในหอ หนึ่งสองสาม
ไม่ยังไม่เข้าข้างเลย
ลง หนึ่งสองสาม กลั้นหายใจ เหอะ
เอาอีเวนเดี๋ยวก็ตายทั้งฮอหรอกเฮ้ย
โอ้โหนี่ยังหล่อเลยนะ นี่พี่ยังหล่อเลยอ่ะ
อีดง
สุสีฟ้า สุสีฟ้า
อีดง
มา
เมื่อกี้มึงคุยกับใครอ่ะ
คุยกับน้องสาวอยู่
อะไรนะ
น้องสาว
คุยกับน้องสาว
ใช่ปก
น้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่าน้องแหนมเนือง
มีน้องสาวชื่อแหนมเนือง
อะไร เขาไม่ได้คุยกับเองหรอกเองไม่ต้องไปยุ่งกับแหนมเนืองเขา
มึงทำอะไรอ่ะ
คุยกับน้องชายครับ
เอามีน้องเลยเหรอ
มีฮะ
น้องชื่ออะไร
ไส้อั่ว
ไปอยู่คู่กับอีแหนมเนือง
สมุนไพรด้วย
แล้วไม่กินให้หมดเหลือไว้น้อยกู
อันนี้ยังไม่ได้ย่างคุณนะ
คุณ
อายเลยเขินเลย
หันหน้ามาคุยกันหน่อยครับคุณจะได้พอดีว่าผมมีธุระอยากจะปรึกษาคุณอยู่พอดี
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเอางี้เดี๋ยวเราจะหันหน้าไปให้ดู วัน
ไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ไปเลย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 ไป
ไม่อยู่หรอกค่ะ
ไปเลยกูก็ไม่ได้อยู่
เป็นอะไร
ทำไมกูต้องอยู่กับมึงไอ้เจ๊เกลียว
อะไรวะเจ๊กเลี้ยว
มันไม่รู้กูไม่ใช่คนจีน
ไอ้เจ๊เกลียวใส่กางเกงตัวเดียวทุกวัน เข็นไหมด้วย
มันหมายความว่าไง
เข็นไหมแปลว่า เอ้าไม่มีใครรู้จริงเหรอเนี่ย
แต่ว่าไม่ใช่กางเกงตัวใหม่
ไม่ใช่กางเกงตัวใหม่
ขอบคุณนะคะ
มันก็เลยส่งกลิ่นนิดนึง
มองโลกในแง่ดี
โอเค มีอีกเหรอ
กูจะเป็นลมจริง
ขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
หันหน้ามาคุยกันเลยนะครับคุณ
เฮ้ย มึงเป็นอะไร
ปลุกตัวเอง
ขอเสียงหน่อยครับมาแล้ว
มาแล้ว
รถเสียไง
เฮ้ย
ไอ้หนูบอกกันที่ทำไมมาช้าบอกเขาด้วยลูก
เอ้ยโอ๊ยก่อนอื่นนะกูถามจริงนะ
ขอบคุณนะคะ
ถามจริงๆเลยมึงตอบกูด้วยนะ มึงได้ค่าตัวเท่าไหร่วะ อีกฉากหนึ่งเลิกแล้วเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
เอาบักกิดออกแล้ว
สาวรับวันด้วยหนู
โอ๊ย
สาว
ไม่เกี่ยวกัน
เจ้า เอาละ นะ วันแล้วก็ ฮัลโหลฮัลโหล สอง แล้วก็ สามไม่ต้องหนีล่ะโอ้โหมันไกลเนี่ย
เอา
โอ้ย โอ้โห
เอาฝ่าบาท
วิ่งกับเพื่อ
เออ
แหม
ตาย
ต้องวิ่งกับเพื่อ
ฝ่าบาทหนีไปฝ่าบาทหนีไปนู่น
หนีแล้ว
เอาใช่ไหม
เฮ้ย
เอาใช่ไหม โอ้ ชีวิต
ไม่เท่าลองของน้อย อยู่นี่แหละ
เดี๋ยว พ่อ อุ้ยไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยกันเลยมั้ง จะวิ่งอะไรวิ่งก็หิ้วหิ้วหิ้วกัน
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องวิ่งเยอะนะพักผ่อนบ้างเดี๋ยวมึงเหนื่อย มึงรู้ไหมเนี่ย
วิ่งเยอะเดี๋ยวหม้อน้ำแตก
ไปทำยังไงแล้วมอน้ำแตก
เธอเป็นใคร เธอเป็นใคร
เป็นเนื้อคู่
เนื้อคู่ฉัน
ใช่
แล้วมาวิ่งไล่ฉันเนี่ย
เอาก็เนื้อคู่ก็แต่งงานดิ
เดี๋ยวก่อนพูดดีๆอยู่ดีๆเธอมาบอกเป็นเนื้อคู่ฉันฉันจะเชื่อเธอได้ยังไง
อ๋อ
แต่เธอเล่าประวัติเธอซิเธอเป็นใครมาจากไหน
เรามีชื่อว่าดำดงฉันน่ะอยู่ที่ใต้บาดาล ฉันตกลงไปในทะเล ฉันพูดจริงๆนะ
ไม่น่ารอดกลับมาได้เลย
ไง
แต่ฉันรอดไง
เพราะว่า
ฉันบุญเยอะ แล้วพญานาคราชก็มาช่วยเหลือฉันนะ
พญานาคมาช่วยไว้
พญาใช่
เออ
แล้วเขาอะก็บอกว่านี่ดำดงจะพูดอะไรให้ฟังนะไปแต่งตัวใหม่ปะแล้วก็ขึ้นไปตามหาเนื้อคู่นะ
เออ
แล้วเราก็ มาแบบว่า มาเจอผู้ชายคนไหนถ้าผู้ชายคนไหนโดนตัวเราไม่คันคนนั้นก็คือเนื้อคู่
จริงอ่ะ
นี่เลย ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินไหมคะ
นายชื่อว่าอะไรอ่ะ
โล
ชื่อ สายฮะ
ชื่อสาย
เตา
ชื่อน้อง สายทานเหรอ
มาสายเนี่ยแหละ
รับรางวัลก่อน
รับรางวัลรับรางวัลก่อน
เตารับรางวัลเถอะ
ได้ยินไหม
ได้ค่าวินมอไซค์แล้วเพื่อน
ฟังที่เล่ามาเนี่ย มันไม่น่าเชื่อเลยแต่มันก็เกิดขึ้นได้ดูพระพี่นางรัญญาจะกลับไปหน้าเป็นม้าขาวเลย
ใช่แต่ว่า
ถ้างั้น
ฝ่าบาทเนี่ยโดนตัวแล้วไม่คันน่ะ
แล้ว ก็นั่นนะสิถ้างั้นหลอกใช้เลยให้ไปหาพานทองจะได้รีบช่วยพระพี่นางรัญญา
หลอกใช้ อันนี้ดีเลยฝ่าบาท
นี่ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าสิ่งที่เธอเล่ามามันจริงหรือว่าไม่จริงแต่ว่าฉันน่ะอยากจะรู้ว่า เธอรู้จักเขา300ยอดหรือเปล่า
รู้จักดีเลยแหละ
ถ้างั้นเธออยากแต่งงานกับฉันใช่ไหม
ใช่
ฉันให้สัญญากับเธอเลยนะตรงนี้เลยทุกคนเป็นพยานถ้าเธอไปหาพานทองมาให้ฉันได้พานทองที่เขา300ยอดฉันจะยอมแต่งงานกับเธอทันทีเลย
เขียนสัญญาก่อนไอ้ที่พูดเมื่อกี้
สัญญาอะไรไม่ต้องเขียนหรอก
ต้องเขียนเหรอ
ไม่เขียน ถ้าไม่เขียนละ
ไม่ไป ไม่ไปไม่ไป
ขอเดชะฝ่าบาทตอนนี้เราเป็นรองมาแล้วมาไปต่อเราเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องยอมเขียนสัญญาก่อนถ้าเกิดไม่เขียนมันก็ไม่ยอมไปหลังจากที่มันได้ผ่านทองมาแล้วไปลดละระยาหายจากการไปบ้านหลังจากนั้นฝ่าบาทก็ฉีกสัญญาบัญชี
ไหนว่ามาอีกเที่ยวสิ
โอ้ยจับไม่ได้แล้ว ตอนพูดก็ไม่ฟัง
เดี๋ยวพระบาท
ฮะ
เราเล่นกันมาตั้งแต่ เที่ยงกว่าๆใช่ไหมจนใกล้จะเลิกแล้ว
ฮะ ใช่
และนี่เขาเพิ่งมาเขาเป็นใครเดินรับรางวัลอย่างเดียวเลยเนี่ย
เอาคนก็รอเขาอยู่
ไม่เล่นอะไรเลย
สงสัยรถเขาเสียรถเขาเสีย
เอาเราก็เขียน
เขียนเลยเขียนเลย
เขียนเลย
เขียน
มาเขียนที่
มาเขียนเอง
ไอเปียกเขียนเลย ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ได้ใช้ให้ดำดงไปหาพานทองที่เขา300ยอด ภายใน3 วันถ้าหากว่าหามาได้เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานทันที ลงนามสอนสิงห์
อ่ะไป
จบในสัญญาแล้ว
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
นี่มึงตบกูเรื่องอะไรเนี่ย
กูประทับตา
รีบไปแล้วรีบมานะ
รู้แล้ว
ถ้าหามาได้ฉันจะแต่งงานกับเธอเลย
ไม่ต้องพูดเขียนไว้แล้วก็ไม่ต้องพูด
เอานุ่นรับรางวัลด้านนี้ด้วยมาเข้านี้เลย ติดตามรับชมการแสดงกันต่อดูที่ว่า